สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านส.นำชัยรุ่งเรือง วันนี้มาอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นะฮะเป็นงานกำแพงกันดิน กำแพงกันดิน1 เมตรนะครับ แต่ว่าความสูงของ ต่างระดับดินตั้งแต่พื้นนานะครับ ถึงระดับดินข้างบนก็จะอยู่ประมาณสักเกือบ2 เมตรนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำ กำแพงกันดินแค่เมตรเดียว นะครับ ไปดูว่าวิธีทำไมถึง ทำกำแพงกันดินแค่เมตรเดียวนะครับ ก็เป็นเพราะว่าที่ข้างเคียงนะครับ ที่ข้างเคียง เขาลูกค้าเขาคุยกันนะครับว่า สามารถถมดินเลย พื้นที่โฉนดนะครับ เลยพื้นที่โฉนดเข้าไปในพื้นนาได้ นะฮะประมาณสัก1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตร นะครับเมตรหนึ่งถึง1.50 เมตรนะครับ พื้นที่ต่างระดับก็ครับเขาก็จะถมดินเหมือนคันนานะครับ เหมือนคันนาขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ ใช้ รถแมคโครเกลี่ยดิน รอบยาวไปเลยนะครับครับ ทีนี้เราก็จะทำกำแพงกันดินแค่เมตรเดียว ครับ อีกส่วนเมตรหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นคันดินนะครับ ก็เหมือนกับ กำแพงกันดิน2 เมตรนะครับ ลูกค้าใช้แบบนี้นะครับ ที่นี่เป็น สถานที่ก่อสร้าง โรงแรมเดอะซีนะครับ เดอะซีของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครับ ก็เลยอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่า กำแพงกันดินมันก็มีหลายรูปแบบ แต่โชคดีนะครับที่ ไม่ได้ทำกำแพงกันดินถึง2 เมตร เพราะว่าสามารถคุยกับที่ข้างเคียงได้ นะฮะโดยถม ดินเลยพื้นที่ของ ที่ข้างเคียงมาประมาณสักเมตรถึง1.50 เมตรเนี่ยครับ นะฮะก็ทำให้ ค่าใช้จ่ายในการทำกำแพงกันดินต่ำลง ครับ เราดูว่า <coughs> ดูครับความยาวเสานะครับ ก่อนวางนะฮะนี่เสายาว2 เมตร 35 2 เมตร 35ฝังลงไปในดินเหลือประมาณสัก70 เซน นะครับ นอกนั้นอยู่ใต้ดินหมด นะครับ ครับก็อัปเดตจากร้านส.นำชัยรุ่งเรืองมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สวัสดีครับ